แม่กิ่งให้ดูความน่ารักของสองพี่น้องคู่นี้ค่ะ พี่ทองหยิบกับทองหยด ทองหยดนัวเนียนัวเนียกับพี่ทองหยิบอยู่บน ตู้ใช่ไหมลูก วันนี้ทำไมหนูอ้อนพี่ทองหยิบจังเลยอะลูกฮะ วันนี้แม่เห็นหนูอ้อนพี่เขาตั้งแต่เช้าแล้วนะไปขลุกอยู่กับพี่เขาตั้งแต่เช้าแล้วลูก ฮะพี่ทองหยิบไปไหนหนูก็เดินตามต้อยๆเลย ใช่ไหม เออทำไมอะลูก นี่ค่ะสาวน้อยของเรา ลงมาลงมาเร็วลงมากระโดดลงมา ทองหยิบลงไหมลูก ทองหยิบลงไหม นี่ค่ะ รุ่นข้างใน ส่วนรุ่นข้างหลังก็กินกันใหญ่เลยเคนตะ ฮะ ดูชามที่เนี่ยไม่เหลือแม้กระทั่งสักชิ้นเลย พอดีแม่กิ่งต้มไก่ให้ ทองซับกินค่ะ แล้วก็เลยจะแบ่งให้กับ เด็กๆด้วย แบ่งให้ข้างกลุ่มข้างหลังแล้วกลุ่มในบ้าน กลุ่มข้างหลังเขายังพอมีเหลือเป็นเส้นๆแต่กลุ่มในบ้านนี่ไม่มีเหลือเลยค่ะ เก็บเกลี้ยงเลย ฝีมือใครเนี่ยลูกฮะฝีมือหนูใช่ไหม ทองหยดของแม่เนี่ย ส่วนแม่กำไรทอง นอนซะลูก ทำไมนอนท่านี้อ่ะฮะ แม่กำไรทองแม่กิ่งต้องให้เขาอยู่ในกรงค่ะไม่งั้นเขาจะไม่ได้กินอาหาร เขาจะไม่ค่อยกินแม่กิ่งก็จะแบ่ง อกไก่บางส่วนให้แม่กำไรทองกินด้วยกินหมดชามค่ะ เพราะว่าปกติอาหารเปียกน้องเขาจะไม่กินอยู่แล้วน้องเขาจะกินแต่อกไก่ เพราะนานๆจะทำให้เขากินที แต่ช่วงนี้จะได้กินบ่อยหน่อยใช่ไหมลูกเพราะว่าแม่ทำให้พี่ทองซับใช่ไหม ทองซับช่วงนี้เหมือนกับแม่กิ่งต้องฟื้นฟูกำลังเขาค่ะเพราะว่า เขาผอมลงเหมือนกับว่าเขากินอาหารน้อยลงเพราะว่าอาหารที่เขากิน มันเป็นอาหารสำหรับโรคนิ่วมันก็คงจะจืดชืดอะค่ะ แม่กิ่งก็เลยต้มไก่ให้เขากิน พวกเด็กๆก็เลยได้กินไปด้วย นะลูกนะ แล้วคนสวยของแม่คนนี้ล่ะอ้อนอะไรมากมาย ฮะ กินก็กินเยอะกว่าใครเขาลูก เรื่องกินเป็นที่หนึ่งเลยตอนนี้สำหรับบ้านแม่กิ่งคนที่กินเก่งที่สุด มีอยู่สองคนค่ะทองหยดกับทองเต็ม แต่ทองหยดนี่อันดับหนึ่ง ที่สองมาก็คือทองเต็มค่ะ สำหรับสองคนนี้ อ่ะดูซิใครจะอ้อนแข่งกัน ดูซิกับพี่ทองมาศใครจะอ้อน ดูซิ ดูซิ แต่ละคน ลีลาเยอะ เนี่ยค่ะเด็กๆ ส่วนสาวน้อยคนนี้ของเรา แอบมาอยู่มุมนี้คนเดียวค่ะ ทองมั่น ดูลีลาการนอนของเขา นอนรอใครอะลูก ฮะ แต่น้องไม่ได้หลับนะคะ น้องนอนเล่น ดูขาเขา พอแม่กิ่งเดินมาตรงนี้ เด็กๆก็ต้องเดินตาม ไม่ลูก เอาแม่ทองมาด้วยเหรอลูก แม่ทองมาก็อยู่ตรงนี้เหรอลูก ฮะ อ๋อ แม่ทองมาก็ขออยู่มุมนี้มั่งแม่ เนี่ยค่ะ ทองมา ทองจันทร์ ทองเต็ม ทองแท่ง ทองมั่น แล้วเมื่อยคอไหมนะนอนท่าเนี้ย ฮะ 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 ทำนอนคอยืดอย่างเงี้ย ดูขาดูแขนสิเนี่ย ลีลาเขาค่ะ ดูขาดูแขนสิเนี่ย น่ารักมากมายค่ะ เด็กๆ เวลาหลับเวลานอนเวลาเล่น เด็กน้อยของแม่เนี่ย นอนมองคนโน้นทีมองคนนี้ทีค่ะ สำหรับทองมั่นของเรา อุ้ย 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 อุ้ย